เป็นกระแสร้อนแรงจนติดเทรนด์และถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักสำหรับยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวชื่อดัง Pigkaploy หรือพลอยพลอยไพลินตั้งประภาพรที่ได้ทำคอนเทนต์ทหารมีไว้ทำไม ซึ่งรายละเอียดคือการลองใช้ชีวิตเป็นทหารชายแดนเหนือไทยเมียนมา สามวันสองคืน ทั้งใส่ชุดทหาร ร่วมออกลาดตระเวนในเส้นทางธรรมชาติ พูดคุยกันในระหว่างปฏิบัติภารกิจ โดยติดตามการทำงานที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นภารกิจปราบปรามการลักลอบข้ามชายแดนผิดกฎหมายผ่านเส้นทางธรรมชาติ การลักลอบขนยาเสพติด และตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งหลังปล่อยคลิปไปไม่เท่าไหร่ เพจ เฟซบุ๊ก ของหน่วยงานทหารหลายเพจ ได้พร้อมใจกันแชร์คลิป พร้อมติดแฮชแท็กทหารมีไว้ทำไม รวมถึงยังขอบคุณเจ้าของช่องอย่างพลอยที่ผลิตคอนเทนต์นี้ออกมา นอกจากนี้เว็บไซต์รัฐบาลไทยยังนำคลิปของพลอยไปเผยแพร่ จนเกิดเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตถกเถียงกันอย่างดุเดือด ว่าพลอยรับงาน พี อาร์ ให้กับกองทัพหรือไม่ จึงนำเสนอแต่มุมมองด้านดีเพียงด้านเดียว ขณะที่บางคนยังบอกอีกว่าคลิปของพลอยไม่ว่าจะทำออกมาดีแค่ไหน แต่สุดท้ายวัตถุประสงค์ที่มีคนนำไปใช้กลับเป็นไปในเชิงการสร้างสรรค์ภาพลักษณ์ให้กับกองทัพ ล่าสุดพลอยออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง โดยยอมรับเป็นความผิดพลาดที่ถ่ายทอดออกมา และทำให้เกิดความเข้าใจผิด โดยเฉพาะเรื่องราวทางการเมือง ทั้งนี้ก่อนถ่ายทำได้มีการพูดคุยกับทหารชายแดนที่ทำหน้าที่จนได้รับรู้ประโยคที่ว่าทหารมีไว้ทำไม จึงนำคำนี้มาใช้เพื่อนำเสนอการทำงานของทหารชายแดน ทั้งนี้ยืนยันคอนเทนต์ดังกล่าวไม่ได้มีการรับบรีฟจากกองทัพเพียงแต่ได้รับการสนับสนุนในการถ่ายทำเท่านั้น ทั้งการเข้าไปในพื้นที่ดูการทำงานส่วนที่ประชาชนทั่วไปเข้าไม่ได้ และรับการช่วยเหลือเรื่องข้อมูล พร้อมช่วยตรวจสอบคลิปในบางส่วนที่ไม่สามารถเผยแพร่ได้ เนื่องด้วยมีเรื่องของความมั่นคง อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นพลอยได้ทำการแก้ไขปกคลิปและต้นคลิปออก แต่เรื่องราวกลับยังยืดเยื้อ จนล่าสุดเจ้าตัวตัดสินใจลบคลิปดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย